สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับโอ้โหนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ติ่ง เอฟ ซี หมอลำนะครับ ออกมาดิ้นกันใหญ่เลยนะครับออกมาดิ้นแบบชนิดที่เรียกว่ากินแต่หญ้านะครับไม่เคยกินปลาเลยนะครับ สมองสมองนี่ไหลไปหมดไม่เหลือแล้วนะครับไม่หลงเหลือความฉลาดเอาไว้บ้างเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ต่อหน้าโทรศัพท์นี่นะครับจะปากเก่งปากเจ๋วอย่างไรก็ทำได้ สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ว่าเวลาขึ้นศาลนี่สิครับต่อหน้าบัลลังก์ศาลหงอยเป็นหมาเหงาเลยล่ะนะครับจะบอกให้ บรรยากาศมันจะต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับต่อหน้าศาลนี่ บัลลังก์ศาลนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครก็ตามที่ว่าโคตรกลางโคตรแกร่ง ปากเจียวปากเก่งอย่างไรก็ตามนะครับ อยู่ต่อหน้าบัลลังก์ศาลนี่สยบหมดนะครับหงอยเป็นหมาเหงานะครับ หางจุกตูดเลยก็ว่าได้นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่บอสบิ๊กได้ฟ้องร้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทและก็คดีอาญากับหมอลำท่านหนึ่งนะครับจึงทำให้ติ่งหมอลำสมองไหลเนี่ย ดิ้นกันพล่านๆเลยนะครับรับความจริงไม่ได้นะครับโดยล่าสุดเพจสบายดีทูเดย์ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ไม่ต้องดิ้นนะศาลตัดสินจ้าไม่ใช่มึง แล้วก็ได้แชร์โพสต์ของเพจติ่งหมอลำเพจหนึ่งนะครับโดยมีข้อความว่า ฟ้องอะไรกันหญิงยังไม่ทันรู้ผลแพ้ชนะเลยสลิดดก แล้วกะเจ้าหญิงกระเทยน้อยนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าคนโพสต์ติ่งหมอลำ ท่านนี้นะครับเพจนี้หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน ขนาดโพสต์ยังใส่ร้าย บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกนะครับหาว่าเขาเป็นกระเทยน้อยนี่แหละครับเข้าข้อกฎหมายหมิ่นประมาทเต็มๆเลยนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยไปด้อยค่า บอกว่าบอสบิ๊กเป็นกระเทยนี่แหละครับ ถ้าบอสบิ๊กฟ้องขึ้นมานี่ติ่งหมอลำนี่ซวยเลยนะครับโพสต์แบบนี้โดนเต็มๆเข้าข้อกฎหมายหมิ่นประมาท ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกระเทยจริงหรือไม่เป็นกระเทย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประจานหรือว่าด่าใครในลักษณะนี้นะครับไปด้อยค่าแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน ชีวิตใครเขาจะเป็นยังไง มันก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับแต่ไปโพสต์ด่าลักษณะ ไปด้อยค่าหาว่าเขาเป็นกระเทยไปสไลด์ป้ายสีเขาแบบนี้นะครับ เดียวดายหน้าบัลลังก์ศาลแน่นอนถ้าหากบอสบิ๊กฟ้องนะครับ นี่แหละครับติ่งโง่โง่สมองไหลปึกคักปึกเนนะครับจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม หมอลำนะครับถึงมีริ้วล้อ หรือว่า เอฟ ซี ติ่งต่างๆเนี่ยสมองไม่พัฒนาเลย ขยันแต่สร้างเรื่องเดือดร้อนให้กับตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พอเขาฟ้องขึ้นมาก็หาว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ นะครับ เพราะมีความประพฤติและความคิดต่ำๆแบบนี้ไง นะครับชอบดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าผู้อื่น นี่แหละที่เขาเรียกว่าฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกัน จริงๆเลยนะครับเป็นคนประเภทใดก็มักจะมีริ้วล้อหรือว่า เอฟ ซี เป็นคนแบบนั้น นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร ในเพจสบายดีทูเดย์โพสต์นี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่าขนาดยังไม่ตัดสินยังดิ้นขนาดนี้ตัดสินขึ้นมามึงไม่ตุยลงนรกหรือ หลักฐานแน่นขนาดนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบแอดตอบให้แล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แล้วก็เสลอดิ้นโชว์โง่กันจังนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขนาดยังไม่ตัดสินดิ้นทำไมนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากระเทยน้อยก็ดีกว่าอีเฒ่าพูดเบาๆก็เจ็บนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันเป็นผีขนุนหรือฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า น้ำร้อนลวกแตรดมันมั้งนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารอดูไปพร้อมๆกันจ้าอย่าเพิ่งดิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแหมพูดปลอบใจตัวเองเอาเลยพูดเลยชนะไม่ชนะเดี๋ยวก็รู้นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปึกแป้นปึกอีหลีเนาะถ้าหลักฐานบ่แน่นศาลเขาบ่ประทับรับฟ้องดอกบ่แม่นศาลพระภูมิเด้อสาวเอ้ยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ปึกเนาะซุ่มนี่ต่อให้เป็นเรื่องจริงคุณไม่มีสิทธิ์นำเขามาวิพากษ์วิจารณ์ออกสื่อจะรอดูนั้นมันน่าเกินนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนว่าเขาบอกคิดฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโดนน้ำร้อนลวกหรือดิ้นดิ้นดิ้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดิ้นทุกวันละมันบักอันนี้ทุกวันเลยน่าโดนมากนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีนี่ปากดี นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าศาลรับฟ้องคือมีมูลจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันอยากได้หมายนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่ศาลก็รับฟ้องแล้วจ้าอย่าดิ้นอย่าร้อนอีกหนึ่งเดือนก็รู้หมู่หรือจานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฟ้องตัวที่ว่าเขาเป็นกระเทยอีแก่อยู่ดีๆไม่ว่าดีมีเงินจ่ายเขาไหมนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปากดีจริงๆออกเงินช่วยเขาด้วยนะถ้าเขาต้องจ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นบรรดาความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน